และที่ดิฉันกำลังยืนอยู่ขณะนี้ก็เป็นการเฉลิมฉลองวันชาติครั้งที่ 51 ของ Malaysia หลังจากที่ Malaysia ต้องเผชิญกับโศกนาฏกรรมถึง 2 ครั้งแล้วในปีนี้ วันนี้เราจะมาติดตามกันนะคะว่า Malaysia จะมีวิธีอย่างไรในการก้าวพ้นปัญหา เพื่อสร้างความเชื่อมั่นกลับคืนมาให้ประเทศค่ะ
Malaysia ได้เฉลิมฉลองวันชาติไปเมื่อค่ำวานนี้ เพื่อระลึกถึงวันสถาปนาประเทศทุกปี บรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคัก และมีทูตจากหลาย ๆ ประเทศมาร่วมงาน เช่นทูตออสเตรเลีย โมร็อกโก เม็กซิโก และเดนมาร์ก เอกอัครราชทูต Malaysia ประจำประเทศไทย ดาโตะนาซิระฮุเซน ได้กล่าวในงานว่าถึง Malaysia จะต้องเผชิญกับเรื่องร้ายถึง2ครั้งในปีนี้ แต่เป็นที่รู้กันดีว่าเป็นปัจจัยภายนอกที่ไม่สามารถควบคุมได้ คน Malaysia จะสามารถผ่านมันไปได้ และสร้างขวัญกำลังใจกลับมาให้เข้มแข็ง มีความสามัคคีกันมากกว่าเดิม
These are tragedies that we all have to face through. And as far as the Malaysian people, they become more united to stand the tragedies. So it makes us stronger and makes us more determined to face all the challenges, yeah, of all the economic and the two tragedy of the Malaysian Airlines. And so this is important. It makes us all more united.
ปัจจุบันไทยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับ Malaysia ในหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการค้าการลงทุน การท่องเที่ยว การเมือง สังคม และวัฒนธรรม ท่านทูตยังกล่าวอีกว่าจะมีแนวโน้มที่ดีต่อไปในอนาคต
Yeah, we are already continuing. We have been having our transformation plan, our make Malaysia a high-income country, first world country, yeah, by 2020. So that's ongoing. And as I don't know, you heard my speech, we had a very good economic GDP this year, growth. So it's 6.4%.
ศักดิ์ชาญชัยอัครพงษ์ถ่ายภาพ สิริรักษ์ แสงจันทร์ฉาย เนชั่นทีวี รายงาน